วันนี้ก็จะพามาดูภายในรถฟังเสียงเครื่องของ Maserati รุ่นไหนมาดูที่ท้ายนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะมี2รุ่นคล้ายๆกัน ก็จะมีอันนี้เป็น Ghibli นะครับ เริ่มก็คือ เปิดรถก่อนนะฮะ โอเคเปิดรถแล้วเข้าไปดูในรถกัน ภายในทุกอย่างก็ปรับไฟฟ้าหมด หาที่เสียบกุญแจคงไม่หาไม่เจอเพราะว่ามันเป็นปุ่ม สตาร์ท นี่ก็คือระบบเกียร์ เกียร์ก็จะมีปุ่ม sport ปรับโช้คอัพ อันนี้ก็คือเวลาขับบนหิมะ ปิด traction off เวลาถ้าอยากจะสนุก ระบบเกียร์ก็ได้2อย่างก็คือมีทั้ง D แล้วก็ manual นะครับ manual ก็แค่ผลักลงมา ผลักขึ้นลดเกียร์ บวกเกียร์ แล้วก็หน้าจอนี้ก็จะเป็นทัชสกรีนหมดละ โอเค ทุกอย่างก็จะเป็นทัชสกรีนหมดนะฮะ ก็จะมีนี่ก็คือ ระบบเครื่องเสียง ระบบ Air Condition ปรับม่านหลังไฟฟ้า นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือปรับ Air Navigator อยากไปไหนทุกอย่างอยู่ในนี้หมด โทรศัพท์ แล้วก็ Setting นะก็ Control ทุกอย่างเกี่ยวกับรถ นะภายในรถ อันนี้เป็นเสียง sport นะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงธรรมดาก็เวลาไม่อยากรบกวนใครก็กดมา เป็นปุ่ม sport เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ เสียงจะเปลี่ยนกันเลยเสียงชัดเจน โอเคเราก็จะพาไปดูฝากระโปรงหน้า ไปดูบนเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร 410 แรงม้า มี turbo ด้วย แล้วก็พาไปดู ท้ายรถ แวะดูเบาะหลังนิดนึงก่อน กว้างขวางมีช่องแอร์สำหรับเดินทางครอบครัวสำหรับคนมีคนขับรถก็ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางสะดวกสบายนะ ซันรูฟ แล้วก็ มาดูฝาท้าย กดจากรีโมทได้ ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายเลย ผมว่าน่าจะได้3ถุงเลยอันนี้ จบการ review Maserati Ghibli รุ่นล่าสุด ขอบคุณครับ นี่ก็เป็น personalization ก็คือเลือกลายล้อนะครับ มีให้เลือก จริงแล้วมีให้เลือกเยอะมาก แต่ว่านี่เป็น3แบบตัวอย่างที่เราสามารถเห็น จริงๆ ยกมาดูจริงๆได้ว่าหนักเบาแค่ไหน แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของการเลือกสี เลือกลายไม้ เลือกหนัง นะครับ เลือกหนัง เกิดว่าเราอยากได้หนังลายนี้ กับภายในสีนี้ หรือว่าข้างในเราต้องการให้เป็น Alcantara นะครับ หรือว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ มีให้เลือกทุกอย่างเลย สีมีให้เลือก ในนี้ก็มีให้เลือกพอสมควร แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเลือกสีพิเศษ ที่เราเลือกขึ้นมาเองนะครับ เราสามารถเลือกได้ แต่เราว่าชอบดำด้าน แต่ไม่ชอบด้านขนาดนี้ ชอบออกน้ำเงินนิดนึง เราก็สามารถส่งตัวอย่างไปให้ทางโรงงานผลิตได้ตามที่เราต้องการ